สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม eFootball 2025 นะครับ และวันนี้ผมเข้ามาวันจันทร์วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูสรุปอัปเดตเกมประจำวันนี้นะครับ วันที่ 2 ธันวาคมหรือประจำวันจันทร์เนี่ยว่าจะมีอะไร เด็ดๆโดนๆให้คุณผู้ชมทางบ้านดูบ้างนะฮะอันดับแรกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เข้าเกมมาแล้วปุ๊บนี่สิ่งที่ผมแปลกหูแปลกตาแน่ๆเลยคืออิตาเลียนลีกนะ เป็นตำนานอิตาเลียนนะครับ เปิดเข้ามาได้ นี่แหละครับ โอ้โห มีอัปเดตเล็กน้อยนะครับถึงปานกลาง ดูเขาแจกตัวอะไรหรือเปล่าวันนี้ ไม่มีตัวอะไรแจกนะวันนี้ยังคงเหนียวแน่นและเหนียวนึบเหมือนเดิมนะ โกนามินะ เดี๋ยวไปดูตัวก่อนมีแพอ้ายา ตัวนี้น่าจะมาใหม่ทุกคน น่าจะมาใหม่หรือเปล่าตอนนี้ เออคือนี่แหละครับ มาใหม่แต่โอกาสสุ่มคือ ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะแพ็คนี้นะ เพราะว่าตัวที่แบบจังๆเจ๋งๆกันทุกคนมันก็จะมีแค่3ตัวบนนะครับ ก็มี จารุจิบุฟฟอนนะครับ เป็น อะไรวะ ชีดอฟหรือเปล่า เป็นกลางรับของเอซีมิลานได้เป็นตำนานเอซีมิลานแล้วก็ อัมโบรซินี่นะครับ3ตัวนี้แหละที่น่าจะเจ๋งๆแจ๋วๆโอ้โห เป็นร่าง top ด้วยนะ โอ้ยเป็นช่วง top form ดูสิอ้ายบุฟฟอนอายุ39ก็น่าสนนะน่าเล่นน่าอะไรอยู่นะทุกคน ใครเงินทองเหลือก็มาจัดได้นะครับ แต่ก็อันนี้มีแล้วนะครับ ดู น่าจะมีเพิ่มมาเดียวนะครับ นี่ก็แพ็คเดิมๆแพ็คเก่าๆยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่นะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกิจกรรมบ้างมีอะไรให้ไปให้เล่นหรือเปล่า mission มาไหม mission ยังไม่มานะครับ ยังเหมือนเดิมนะทุกคน แล้วก็ อะไรอีก แมท ไปครับแมท vs AI แมทเล่นกับบอทนะครับ นี่ก็มีอิตาเลียนขับ เข้ามาก็จะ น่าจะเป็นของรางวัลของเขานะครับ ประมาณนี้นะครับ ปรับระดับ legend อะไรก็แล้วแต่เรานะทุกคน แล้วก็ไปดูกับ PVP เล่นกับผู้เล่นหน่อยนะครับ ว่ามีอะไรอัปเดตใหม่เข้ามาหรือเปล่า โอ้วันนี้เหมือนจะไม่มีนะครับทุกคนโอ้ประมาณนี้ครับ วันนี้อัปเดต <coughs> ไม่ใหญ่มากไม่มากเกินไปนะครับ ก่อนไปยิงจุดโทษโชว์ทุกคนหน่อยว่า การยิงจุดโทษของผมเนี่ยแม่งโหดสัตว์รัสเซียไนจีเรียปากีสถานขนาดไหนนะทุกคน เจ็บสิวมากตอน มา วัดใจไปเลยครับ ยิงไปทางซ้าย แน่นอนอยู่แล้ว โอ้โหจ้า จ้า โอเคไหมครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็พอก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ อ่ะปิดตรงไหนวะ